โอเค thank you ท่าน
อ้าว
หลังๆไม่ค่อยอยากจะเป็นแล้วผมรู้สึกว่าผมโดนจับบ่อยเหลือเกิน ผมต้องฆ่าท่านนิวคุงก่อนไม่ว่าไงก็ตาม เราจะปิดไฟก่อนเลยว่าผมรู้ว่าท่านนิวคุงเขาจะรีบไปปิดไฟถ้าเกิดว่าไฟดับ ยับเขาจะรีบไปปิดไฟแล้วผมจะฆ่าเขาในนี้เลย
ไวจริง
ไวเกินไป
ตรงไหนท่าน
ไฟดับแล้วนิวคุงก็กองอยู่เป็นศพอยู่ตรงไฟดับ
ตรงไฟดับ
อืม
แล้วเหมือนเมื่อกี้ถ้าเราดูไม่ผิดเราคือเราเห็นคุณครูวิ่งผ่านไป
อ้าว
ใช่
เราจะพูดอยู่เหมือนกัน
อ้าวครู
มีอะไรจะแก้ตัวไหมท่าน
กล้องอยู่เลยเมื่อกี้นี่ผมส่องกล้องหาของอยู่
คือเราไม่แน่ใจนะแต่เราเห็นอะว่า
คือแล้วอันนี้ก็แล้วแต่คุณแล้วล่ะถ้าคุณจะโหวต
ห้องที่มีไฟดับใช่ไหมห้องมีไฟดับ
กล้องมันอยู่ข้างไฟท่านกล้องมันอยู่ข้างไฟเลยห้องกล้อง
แต่คุณครู
แต่เขาบอกว่าอยู่กล้องอ่ะก็อยู่ตรงนั้นไงเขาท่านก็อยู่ตรงนั้นไง
เดินสวนอยู่ไม่รู้ตัวเหลืองหรือตัวน้ำตาลที่เมื่อกี้ที่เห็นอยู่แวบๆ
ครูอยู่กับพี่นะพี่
ใช่แต่ผมส่องไฟส่องกล้องอยู่อะเมื่อกี้
ไม่แต่กล้องมันก็อยู่ข้างๆห้องไฟเลยท่านมันอยู่ติดกันเลย
ไม่คือผมอันนั้นคืองานแรกที่ผมต้องไปทำไง
ไม่แต่เราเชื่อว่าคุณครูไม่ได้ทำนะ
แต่ถ้าจะโหวตก็แล้วแต่เลย
เราเห็นมีคนน่ะแต่เราจับแน่ๆเราไม่แน่ใจสีแต่เราเหมือนเห็นเป็นคุณครูไงแต่ไฟดับแท้ๆทำไมไม่วิ่งไปเปิดไฟเราก็เลยงงพอเราวิ่งเข้าไปตรงจุดที่เป็นไฟดับปุ๊บเห็นศพนิวคุงแล้วก็เลยเฮ้ย
ได้ตรงไหนนะศพนิวคุงตรงไหนนะ
อยู่ตรงที่เปิดไฟเลยแล้วเราก็เลยสงสัยว่าทำไมคุณครูไม่ไปเปิดไฟทั้งที่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนั้น
ที่เราบอกไงว่าเราแบบเรียงลำดับความสำคัญบางทีเรียงผิด
นั่นแหละเห็นคุณครูไม่ยอมไปเปิดไฟไงแล้วเราก็เลยเดินไปตรงที่จุดเปิดไฟแล้วเห็นนิวคุงเป็นศพแล้วเราก็เลยเฮ้ยหรือว่าคุณครูว่าอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราสงสัยคุณครูแต่เราไม่ชัวร์
ทำไมชัวร์ก็ skip ก่อนไหมท่านไป skip กันก่อนดีกว่าก็ได้
บอกเป็นพยานให้คุณครู
ถ้านักเก็ตเป็นพยานได้งั้นเราก็ดูกันไปก่อน
แต่ตอนนี้ต้อง
ไม่ต้องรีบ
สถานการณ์แล้ว
ใช่ใช่เพราะตายไป2 คนเลยนะโทรีด้วย
เอ้าเวรกรรมแล้วท่านนกไปตายที่ไหนอะเวรกรรม
ยังไม่เจอศพไม่เจอศพ
ไม่มีใครรู้เลยเวรกรรม แกล้งทำเป็นไม่รู้ <laughs> โอเคผมจะแกล้งทำเป็นทำไม่แกล้งไม่ได้หรอกบางคนผมไม่รู้ว่าใครบ้างที่มีความสามารถในการจับ ผมจะไปดักอยู่ห้องไฟแล้วกันใครเข้ามาซ่อมไฟผมจะเล่นครับ ชิบหายแล้วมี2 คน เข้าไปด้วยดีกว่า ผมอยากจะฆ่าท่านกิฟว่ะแม่ง ไม่ท่านเกรซหรือท่าน ไม่ถ้าฆ่าท่านกิฟอะ อาจจะดีป่ะ น่าจะดีโอเคreactor ไม่มา ท่านเกรซอะ ก็หน่อยละกัน รอบนี้ไม่ได้นะผมปล่อยท่านไปไม่ได้ว่ะผมว่าจะไม่อยากจะฆ่าท่านนะแต่มันปล่อยไม่ได้รอบนี้โอเค แล้วผมก็จะแกล้งมา กด reactor เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ โอเค ท่านโซล่าฆ่าอีกคนก็จบแล้วเนี่ย เขาไปหาอะไรฆ่าท่านครูอยู่มั้งเนี่ยไม่ฆ่าสักคนโว้ยไม่ต้องเรียกท่านครูก็ได้ ท่านโซล่าไม่ต้องไปหาฆ่าท่านครูแน่เลยแม่ง เดี๋ยวต้องปิดไฟ พอปิดไฟได้ก็สบายแล้วโอเคโ
เราเจอศพเกต
พี่ศพพี่เต้อยู่
อ
เออ
ไหนอ่ะ
เคครับผม
อยู่ตรงที่ดูดาวด้านขวาบนฮะ
อืม
ตรงที่มันมีจรวดที่ปลดล็อกได้อะ
ผมกำลังจะขึ้นไปเลย
อ่า
แต่ว่าเราไม่เจอใครอยู่แถวนี้นะ
โอเค
ที่เราเห็นใกล้สุดก็คือเป็นโซล่าแต่โซล่ายังเดินมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นไม่น่าใช่มั้งนะ
ผมอยู่ด้านซ้ายผมช่วยเปิด reactor รอบหนึ่งแล้วก็ทำ quest อยู่ตรงฝั่งนู้น
ก็อยู่ด้านซ้ายซ้ายซ้ายเหมือนกัน
ผมกำลัง ดาวน์โหลดไฟล์อยู่ด้านล่าง
แต่หนูไม่เห็นแท่นแบงค์เลยนะ
ผมอยู่ห้องกล้องเมื่อกี้ผมดูกล้องเพิ่งจะออกมา
ด้านซ้าย
อันนี้คือเรายังไม่เจอคนร้ายเลยเลยใช่ไหม
ใกล้ๆไฟอ่ะ
เรา
ไม่
อืม
แต่ผม
ตามตูด
เจอคนร้ายเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นท่านเหมือนกันนะ
ใช่
อันนี้คือไม่โหวตแล้วไม่ได้ด้วยนะเนี่ยเพราะว่า
<laughs>
ฆาตกรฆ่าอีกคนเนี่ยคือจบเกมเลยอ่ะ
อืม
ถ้างั้นคน
งั้นหนูเอา
ต้องโหวตมั่วแล้ว
โหวตมั่วมันจะ
ท่านกิฟท่านว่า
ใช่
โหวตมั่วเลยเหรอ
ท่านครูที่ท่านสงสัยตอนแรกได้ป่ะ
มันต้องโหวตอ่ะ
ไม่ได้คุณครูก็น่าสงสัย
ท่านยังสงสัยท่านครูอยู่ไหมท่านกิฟ
เราเปลี่ยนจากคุณครูเป็นโซล่ากับท่านแบงค์แทนแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมช่วยทำ reactor ไม่มีใครเห็นเลยผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันต้องทำสองฝั่ง
เราเห็นแต่เราเห็นคุณครูกด อะไรบางอย่างอยู่
กดอะไรอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าเหมือนสแกนอะไรสักอย่างอ่ะ
ผมกด ผมกด สแกนรูดการ์ดครับผมรูดการ์ด
ท่านสีส้มกับท่าน
เออใช่
แอดมิน
ก็เห็นไม่ใช่เหรอ
สแกนรูดการ์ดกับเราอยู่ใช่เมื่อกี้เราเห็นแล้วรูด
ใช่
อ๋อ
ผ่านด้วย ไม่น่าใช่คุณครูแน่นอน
อืม
น้องไม้ต้องเลือกแล้วน้องไม้จะโหวตใคร
อยาก
แต่ผมอยู่ฝั่งซ้ายท่านสีส้มก็เห็นผมไม่ใช่เหรอ
หนูไม่เห็นงั้นหนูเอาพี่
เราเพิ่งจะเดิน
ครูจิ้ม
แบงค์ก่อน
มาหา
กิน
ก็แล้วกัน
เธอเนี่ย
ก่อนได้
ไม่คือ
เอาพี่แบงค์ก่อน
ผมเดินมาเจอท่านกิฟกับท่านสีส้มอ่ะ
ท่านแบงค์แล้วกันนะ ท่านแบงค์อ่ะ
ท่านแบงค์ดูฉลาดแล้วเอาท่านแบงค์ก่อนถ้าท่านแบงค์ใช่ต่อไปก็โหวตโซล่าไม่ก็น้องไม้นะคุณครู
<laughs> อะไรเนี่ ย The fuck
โอ้
เราสงสัยมากเลยแต่น้องไม้เราไม่ค่อยเห็นตัว
โห ท่านแบงค์มาท่านมา รับชะตากรรมไปท่าน
เออ
อืม
แล้วตอนนี้หนูไปติด
อ่ะใช่ไหมท่านแบงค์
ดึกด้วยก็ได้
ใช่หรือเปล่าท่านความเป็นจริงท่านเป็นหรือเปล่า
เดี๋ยวใช้
ไม่ใช่อะท่านเอาอะไรมาพูด
ใช่ไหม
ผมจะใช่ได้ยังไงอะ
อ้าวเหรอโอ้โห ผมว่าทีมเดิมแล้วแหละ
ยี่ทำไมโซล่ามเสียงแปลกๆโอ้ย
เฮ้
ท่านแบงค์
ผมไม่เมื่อกี้ผมเขาเห็นผมเขาบอกไม่เห็นได้ยังไงฝา
ท่านแบงค์ว่าจะเกินไปแล้วนะท่าน
ผมไม่มีทางเลือกท่านมาอยู่ใกล้ผมพอดี
คือจู่ๆไปแบบเปลี่ยนทิศไงเข้าข้างเขากับโซล่าปุ๊บกลายว่าน่าสงสัยทันที
กลายเป็นสองคนน่าสงสัยพร้อมกัน
อีกคนใครนะ
โซล่า
ครับโซล่า
เขาเห็นผมลงมาโอ้ยผมน่าจะเล่น step เหนือไปเขาเลยไม่เข้าใจกัน ก็ช่วยกันกดอยู่ทำไมบอกไม่เห็นเมื่อกี้ท่านโซล่าฆ่าได้ก็หมดแล้วทำไมผมไม่โดนโหวตก่อน
ทำไมวิญญาณทั้งหมดเดินตาม
โซล่า
ตามติดโซล่ายังหลงทาง
หา
เขาจะเนียนกลับมาได้ไหม อ้าวแล้วทุกคนไปไหนกันหมด ไปอยู่รวมกันหมดเลยสิท่า
เป็นไปได้
นี่ไงท่านครูกับอยู่ตรงกลาง
แต่ว่าไปหมดเรื่องทำ quest
นั่นไงโซล่าหาไม่เจอ หาใครไม่เจอ
อย่าลืมทำ quest กันท่าน
ทำเข็ดแล้วค่ะ
โอเค
คุณครูเกือบ
โซล่าโอ้นั่นไงโดนแล้วท่านครูไม่เห็นไฟดับท่านไฟดับใครมาไม่เห็น
โอเค
ไม่นะ
แต่ว่าเขาจะรอดไปได้หรือเปล่าเนี่ยดิเพราะว่าท่านครูก็อยู่กับสีส้มแล้วทีนี้
ตอนนี้ต้อง ถ้าเกิดกู้ไฟเสร็จปุ๊บต้องไปตบปุ่มกันแล้วล่ะ
เลยนี่ไงท่านครูอยู่กับชมพูแล้วก็มาเจอโอ้จบเลย
ชัวร์ครูชัวร์ สบายเลยนะ
ท่านทำไมถึงฆ่าไม่ได้สักคนถ้าผมไม่โดนโหวตก่อนท่านฆ่าได้ก็ชนะไปแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ฆ่า
มากเลยคือแบบเห็นไปตรงนั้นพอดีตรงจุดที่ผมจะไปพอดีคือตัวละ
ท่านหาเหยื่อไม่เจอหรือไง
อะไรนะ
โซล่าวิ่งแบบวิ่งแจ้นเลยแจ้นหา
เราไม่ถึงไปหา
ผมรอท่านโซล่าฆ่าอีกคนก็ชนะไปแล้ว
หาไม่เจอ
โอ้ย
กันตลอดเลยเดินไปเดินมาแล้วเดินไปเจอซากน้องไม้ซากแครอทโดนกินเนี้ยก็เลยแบบชัดเจนมาก
จริงๆผมว่าคุณกิฟต์น่าจะเอะใจตั้งแต่ตอนที่ท่านแบงค์ตายแล้วโซล่าร้องแล้วล่ะผมจะกดปุ่มแล้วเนี่ยเอาจริงๆ
ตอนนั้นเราก็บอกเราคิดแล้วกะยืนกดปุ่มแล้ว
เขาร้องแปลกขนาดนั้นเลย ทิ้งกันเฉย
หลงทางครับหลงทาง
โอเครอบนี้ผมเอาคนสีส้มคนสีส้มนี่ไม่มีใครเคยสงสัยเขาเลยเนี่ย โอเค ไม่มีใครเคยสงสัยเขาเลยอะแม่ง นี่นะมันไส้ <laughs> ขอโทษท่านผมขอโทษ <laughs> แล้วเขาตายตรงนั้นไม่น่าจะมีใครไปหาด้วยเนี่ยเห็นป่ะไม่น่าจะเห็นนะ เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะที่คนเขาคงไม่กลับมากันอะไรอย่างนี้
อ้าว
ถามจริงไม่มีใครเห็นศพเลยเหรอ
ไม่เห็นเลยเว้ย
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยท่าน
ไฟเพิ่งมา แต่ที่แน่ๆผมอยู่กับตันนักบิน
โซละ
แต่ตอนผมวิ่งผ่านมาผมเห็นปุ่ม
เราอยู่กับกิฟ
report ขึ้นอยู่
โซละ
โซล่าอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงข้างบนป่ะ
คืออยู่หน้าทางเปิดเลยข้างบน
เออนั่นแหละผมก็ว่าผมเห็นปุ่ม report ขึ้นแวบๆ
บนขวาซ้าย
เรามากับคุณครู
เมื่อกี้
ไม่ใช่
แกอยู่ตรงเครื่องเปิดไฟกับฉันป่ะ
ก็ตาม ก็ใช่ไง เดินมาออก
แกเพิ่งเดินลงมาใช่ป่ะ
ผมส่องดูดาวใครมาดูดาว
เดินออกมาพร้อมกันนะครูออกมาปุ๊บก็แบบ
เหรอ
เมื่อกี้นี่ทางขวาเห็นสีดำด้วย
ตอนแรกฉันเข้าไปฉันไม่เห็นแกนะ
ก็ตอนนั้นน่ะฉันเห็นไฟดับใช่ไหมกำลังวิ่งขึ้นไปพอแต่เข้าไปปุ๊บอ้าวมีครูอยู่ด้วยว่ะ
เออเหรอ
นกบอกอยู่ไหนนะ
ฉันดูดาวอยู่กับใครไม่รู้อีกคนหนึ่งที่แต่งตัวเป็นทหารนะ
หนู
โอ้
<laughs>
ไม่
เหมือน
ดูดาว
มันเห็นใครวิ่งออกขวาตอนเจอศพ
พี่เกตนะครับพี่เกตอยู่ตรงไหน
สี
พี่อยู่กับกิฟพี่อยู่กับกิฟ
จำได้แค่ว่า
อ๋อ
ทางขวาบนใช่ไหมเกส
ใช่ใช่เพราะเรากำลังทำภารกิจอยู่
เออ แล้วมันมีคนที่ทำอยู่ข้างๆเกสด้วยอะใครอะ
เราจำ
แต่ไม่ได้รู้ว่าเรามัวแต่ตั้งใจทำงานอยู่
เราจำได้ว่าคน
เราเห็นมีคนหนึ่งแต่เราจำไม่ได้ว่าใคร
เราเห็นคนที่แบบเดินออกมาจากศพอะเป็นคนชุดสีเข้มๆท่านแบงค์หรือเปล่า
ท่านแบงค์กาเบโล
ไม่ใช่ผมบอกแล้วไงผมวิ่งผ่านมาผมก็อยู่กับท่านโซล่าผมวิ่งผ่านมาผมไม่ทันได้กด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งมา
วิ่งผ่านมาไปไหนมา
ไม่ผมอยู่ข้างหน้าผมคือคนที่ท่านเห็นวิ่งผ่านไปแต่ผมไม่เห็นศพตอนแรกผมก็บอกว่าอ้าวท่านเห็นแล้วผมไม่เห็นผมเพิ่ง
ผมเพิ่งมา
ท่านแบงค์บอกก่อนหน้านี้ว่าท่านเห็นแดงแดง
จะเห็นศพปุ่ม report
report ขึ้นมา
ใช่ผมเห็นปุ่ม report แต่ผมไม่เห็นศพผมเลยไม่กด
แล้วทำไมท่านไม่กด
ผมยังไม่เห็นผมยังไม่รู้ตัวมันอยู่ไหนผมไม่เห็นผมเลยไม่กดเพราะผมเห็นขึ้นมาท่านโซล่าก็ report ก่อนผมเดินผ่านมาแล้ว
อ๋อ
ท่านโซล่าเห็นผมวิ่งผ่านมานั่นแหละผมเพิ่งจะวิ่งผ่านไป
โอเคผมจะตามติดท่านแบงค์เลย
โอเคครับผม
ตามติดหาเพื่อนไปตามด้วยนะฮัลโหล
เพื่อนตามด้วย
ถ้าผมตายท่านโซล่านะถ้าผมตายท่านโซล่านะ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆถ้าเราตายก็ท่านแบงค์นั่นแหละ
โอเค
เออโอเค
เออ
ทำไมกูสวยจังวะแม่งเอ้ยโอเค ผมจะไปทำมา แล้วคือแบบ
ฉันเจอศพคุณครู
อืม
อืม
ตะกี้วิ่งลงมาพร้อมกันนะจ๊ะบอกไว้ก่อน
ท่านโซล่าเขาวิ่งออกไปจากผมท่านแล้วเขาตายด้วยเนี่ย
อ้าว
ฆาตกรแม่งรู้ว่าเขาตายผมจะโดนโบยเด้อไม่ใช่ผมนะผมช่วย reactor อยู่ท่านนกเห็นใช่ไหมท่านก็เห็นผมยืนค้างอยู่
ยืนรอ
แต่ไม่มีใครไปกดฝั่งนู้นไงผมก็เลยรออยู่
น้องไม้เพราะน้องไม้อยู่ทางด้านขวาที่นั่นน่ะ
เราฉันก็สงสัยน้องไม้และฉันมั่นใจว่าเกตไม่ใช่เพราะเราดูเกตทั้งเกมเลย
เราทำภารกิจเสร็จแล้วไงเราก็เลยไม่มีอะไรทำเดินวนไปวนมา
เกตก็เดินตามเราช่วยรอเหมือนอยู่เป็นเพื่อนเราตอนเราทำภารกิจ
มีอะไรเถียงได้ไหมน้องไม้
ว่าไงท่าน
ก็ ไม่มี
อ้าว
โอ้โห
ไม่มี
งั้นก็ลาก่อนท่าน
คนยืนยันเลยอ่ะ เพราะเห็นแค่ตอนแรกๆที่พี่แบงค์กับโซล่าอยู่ด้วยกันแล้วหนูก็เดินออกมา
ตอนนั้นเขายังอยู่กับผมอยู่ป่ะ
ใช่
น้องไม้ไม่แบบหนูทำอะไรอยู่หนูอะไรยังไงอยู่อะไรไม่มีเลยเหรอลูก
ทำ quest เสร็จยังเอางี้ดีกว่า
ทำ quest อะไรมาท่าน
แล้วใครทำ quest เสร็จแล้ว
ผมยังไม่เสร็จผมเหลืออีกหนึ่งอัน
แต่ฆาตกรยังไม่ตายเลย
ก็ใช่ไงคือพี่เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้ไม่มีฆาตกรตายเลยเหรอ
ฆาตกรยังไม่ตายเลยนะยังไม่โหวตเลย
งั้นเราขอโหวตน้องไม้ก่อนเลยแล้วกันนะเราสงสัยมาก
เหมือนกัน
โอเค
ไม่รู้แพ้ชนะตัดสินตรงนี้แหละ
ลองดูท่าน
นั่นไง
เฮ้ย ใช่จริงด้วย
ใช่ไหม
เดี๋ยวใครก่อนใครยังทำให้
บอกเลยไม่นกก็ท่านแบงค์แน่ใครสักคนน่ะ
บอกก่อนนะว่าผมวิ่งนำออกมาก่อนไม่ต้องเลยผมวิ่งนำออกมาก่อน
เอ้ยผม
ตรงไหน
นะเธอ
ไอ้ตรงประตูล็อกอะนะไม่ทันมองไม่ทันมอง
ผมเป็นคนปลดล็อกประตูด้วย
ท่านนกเขาไม่ได้ ผมพูดแค่นี้กันว่าท่านนกเขาไม่ได้ซ่อมไฟตอนที่เราเข้ามาเนี่ยท่านกิฟเขาอยู่ข้างในแต่เขาไม่ได้ซ่อม ผมไม่อยากจะโทษท่านนกกับท่านกิฟ <laughs> ไม่อยากจะยุ่ง
แต่ว่านกก็มีเหตุผลที่จะไม่ซ่อมเพราะว่าเก๊เป็นคนซ่อมอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่
จริงไงท่าน
ตอนแรกเราสงสัยนกอยู่เหมือนกันแต่พอเราเดินเข้ามาข้างในที่ซ่อมไฟก็เห็นเกตยืนซ่อมไฟอยู่ก็เลยคิดว่าอ๋อนกก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องซ่อมนกอาจจะยืน protect
ผมจะไม่ไปยืนทับกับชาวบ้านเขา ถ้าเท่าที่เห็น
ไม่รู้ผมโหวตแล้วกันผมไม่ยุ่งไม่กล้ายุ่ง
คุณต้องโหวตแล้วแหละนก คิดว่าหวังว่านกคงจะไม่แบบ
อันนี้คือใครโหวตใคร
ท่านโหวตท่านแบงค์ไป
ผมโหวตท่านกิฟ
อ่ะเหลือนกแล้วล่ะ
สถานการณ์
ฉันน่ะยืน protect กับเกฟมาตลอด
ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะแล้วแต่กันนะ
40 วิเขา
โหวตสักที จะมาเล่นตัวทำไมเนี่ยฮะ
มันเลือกยากนะเฮ้ย
เลือกยากตรงไหนว่าฉัน
ถูกต้องกับความรู้สึกตัวเองอะ
ถูกต้องกับความรู้สึกตัวเองคืออะไร
โอ้โห
นางปล่อยให้คนอื่น
เอาเลย
ก่อนด้วยนะ
เอาตามความถูกต้องเลยกัน อ้าว
เอ้าทำไมอย่างนั้นนะท่าน กำ
ผมบวชใส่เธอ
แล้วเธอมาโหวตใส่ฉันเพื่อ เธอมาโหวตใส่ฉันเพื่ออะไรเนาะ
จ้า
ขออภัยท่าน ขออภัยจริงท่าน
โซล่าห้ามฆ่า
อยากจะบอกคือตอนนกพูด อะ
โซล่าว่าห้ามฆ่า
คือเรา ก็บอกแล้วนะว่าท่านแบงค์อะต้องเป็นแน่ๆถ้าเราตายโหวต
คิดดูว่าปกติท่านแบงค์จะไม่แบบทำเสียงแบบร้องไห้หรืออะไรแบบนี้ไง
ท่านแบงค์ทำ
อันนี้คือแบบเสียงแบบอย่างนั้น
เธอไม่ต้องบอกเธอเลยในเมื่อเธอก็ไม่ได้แย้ง
ฉันไม่ได้แย้งอะไรฉันบอกว่านก
กิฟแย้งตลอดเวลาเลยนะจริง
เราแย้งเธอฉันแย้งตลอด
ไม่ไอ้เรื่องเสียงหรืออะไรอ่ะเธอบอกแค่ว่านั่นแหละ
นกจริงๆอ่ะ
ไม่คือกิฟพูดบอกว่ากิฟอะอยู่กับพี่ตลอดเวลา ตลอดทั้งเกมเลย
ไม่ก็บอกผมเคยบอกไปแล้วว่าอย่าวิ่งซ้อนกันแล้วผมเป็นคนปลดล็อกประตูแล้วก็ยังอุตส่าห์มาซ้อนกัน
เอาแล้ว เธอฉันจะงงว่าทำไมเธอไม่โหวตท่านแบงค์มาโหวตฉันทำไมงงไง
ก็ไม่รู้
เมื่อกี้
ท่านแบงค์โหวตใคร